สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่องของ RMC Free Net Channel อัปเดตในการรีวิวในช่วงค่ำคืนของวันที่ แปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ วันนี้ก็คงจะนำเสนอในส่วนของการ แนะนำแอปมากกว่านะครับท่านผู้ชม หลายคนนั้นนะครับก็คงจะเล่นเน็ต วี พี เอ็น ได้นะครับ ถ้าหากเล่นไม่ได้เดี๋ยว RMC ก็คงจะอัปเดตในการรีวิวมา ต่อเนื่องนะครับ แต่ว่าในช่วงนี้นะครับหลายช่อง ไม่ว่าจะเป็นช่องพี่ขวัญใจนะครับ ช่อง SpeedNet วี พี เอ็น ของคุณแสวงนะครับ และช่องอื่น ที่ เสนอเกี่ยวกับเน็ต วี พี เอ็น ก็คงจะนำเสนอให้กับท่านผู้ชม ได้ดีอยู่พอสมควรนะครับ เราก็สามารถเล่นเน็ต วี พี เอ็น ได้นะครับ ซึ่ง RMC นั้นช่วงหลังนะครับ ก็คงจะนำเสนอ ในส่วนของแอปที่อยู่ใน Play Store ด้วยนะครับ และก็ยังใช้งานได้ดีนะครับ โดยเฉพาะในส่วนของ อี เอ็ม แซด วี พี เอ็น Free นะครับ ใช้งานได้ดีมาตลอดนะครับ และก็วันนี้นะครับจะแนะนำในส่วนของ Avast Cleanup นะครับ จะทำให้มือถือหรือแท็บเล็ตของท่านผู้ชมนั้น มีประสิทธิภาพในการใช้งานได้ดี โดยเฉพาะการที่จะล้างแคช ล้างในส่วนของ ข้อมูลที่ไม่จำเป็นหรือว่าในส่วนของขยะนั่นเองนะครับ หรือ จะสามารถที่จะ control ในส่วนของการใช้แบต นะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอปต่างๆได้นะครับ ดาวน์โหลดจาก Play Store นะครับ พิมพ์คำว่า A V A S T C H E A N U P Avast Cat Clean Up นะครับ ถ้าหากผิดพลาดการใดก็ขออภัยด้วย เมื่อดาวน์โหลดมานะครับ Avast Clean Up นั้น ต้องบอกว่า ท่านผู้ชมนั้นไม่ตั้งค่าอะไรมากนะครับ แต่ว่ามันจะมีในช่วงที่เสียตังค์นะครับ เราจะใช้แบบ manual นะครับ manual ก็คือว่า control โดยที่ ใช้มือหรือว่า ใช้การ control ที่เราสามารถที่จะคลิกไปทีละอย่างนะครับ โดยที่ไม่ต้องคลิกอัตโนมัติ ถ้าหากคลิกอัตโนมัตินะครับ เราก็จะต้องรับในส่วนของ Clean Up ของการเสียเงินรายเดือนนะครับ ตรงนี้ให้ท่านผู้ชม นั้นเป็นทางเลือกหนึ่งก็แล้วกันนะครับ โดยเฉพาะนะครับ ถ้าหากว่าการจะคลีนแบบด่วนนะครับ ก็สามารถคลิกตรงนี้ได้นะครับผมจะขออนุญาตนะครับ เรามาดูนะครับ เหนือที่ที่ใช้งานแล้ว แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ เห็นไหม เพิ่มที่ว่าง เจ็ดร้อยหนึ่ง เอ็ม บี นะครับ หรือในส่วนของการเพิ่ม แรม นะครับ หรือสื่อต่างๆที่ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ รูปภาพ หรือไฟล์นะครับ เราสามารถจะลบในส่วนที่ไม่ได้ใช้ได้นะครับ ก็จะทำให้เราประหยัดแบตนั่นเองนะครับ เพราะว่าแบตต่างๆ หรือว่าแอปต่างๆนั้นนะครับ จะมีการใช้แบตนะครับ ถ้าหากใช้มาก หรือว่าใช้ในจำนวนเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Open วี พี เอ็น หรือในส่วนของการ ที่เราต้องเปิดออนไลน์ตลอดเวลา YouTube หรือว่าในส่วนของ Google Play นะครับ ตรงนี้หรือว่าในส่วนของ Gmail นะครับ ตรงนี้ก็มีส่วนสำคัญรวมทั้งแอปด้วยนะครับ แอปไหนที่ไม่ใช้ เราก็สามารถที่จะคลิกปิดนะครับ แต่ว่าเราสามารถคลิกในส่วนของเมนวล นะครับ ก็คือ คลิกแบบด่วนนะครับ คลีนแบบด่วนนะครับ จะลบขยะ ได้อยู่ สิบสามจุดเก้า เอ็ม บี นะครับ เพราะฉะนั้น ถือว่าแอปนี้นี่เป็นประโยชน์นะครับท่านผู้ชม ก็ลองทดสอบทดลองดูนะครับ มีจุดคอมเมนต์แนะนำกันมาได้นะครับ แต่ว่า RMC นั้นได้ทดสอบทดลองใช้แล้วนะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้ดีนะครับ อ่าเราลองมาดูกันแล้วกันนะครับ คลิปที่ อ่าคลีนหรือว่าทำความสะอาดเสร็จสมบูรณ์นะครับ เราก็คลิกตรงนี้ อีกครั้งหนึ่งนะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อคลิกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะประหยัดในส่วนของ การทำการทำความสะอาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแคชนะครับ หรือว่าในส่วนของขยะนั่นเองนะครับ คลิกเสร็จเราก็คลิกกลับมานะครับ ก็จะ เห็นว่า ทำความสะอาดเรียบร้อย หลังจากนั้นเราจะมาเพิ่มนะครับคลิกมาตรงเพิ่ม แถบแรกตรงนี้นะครับ ก็ลองดูนะครับว่า จะมีส่วนตรงไหนที่เราสามารถที่จะ ใช้แบบเมนวลนะครับโดยที่ไม่ต้อง เสียเงินในการที่จะ ใช้บริการรายเดือนนะครับ เห็นไหมเพิ่มแรม หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เอ็ม บี นะครับ บางคนบอกว่าอาจจะหนักนะครับในการดาวน์โหลดมาแต่ว่ามันเป็นความสะดวกสบายนะครับ ทุกคนจะใช้แอป นะครับ เพราะว่าแอปนั้นเขาได้พัฒนา ไม่ว่าจะเป็นผมยกตัวอย่างในการถ่ายรูปนะครับ เห็นไหมฮะ แอปบางทีหน้าขาวนวลนะครับทำให้หล่อสวยได้เลยนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เราก็ต้องยอมรับในการพัฒนาของ ระบบ Android หรือว่าระบบมือถือปัจจุบันนะครับ เราต้องไปตามทันสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับ เมื่อเราทำการคลิกนะครับ รับ Clean Up Premium นี่เราไม่ต้องนะครับ เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราก็ คลิกกลับไปนะครับ ใช้แบบเมนวลนะครับ เพิ่มแรมเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็มาดูในส่วนของสื่อนะครับ เราคลิกเข้าไปที่ในส่วนของสื่อ เห็นไหมฮะ วิดีโอนั้นเราใช้ไปเท่าไหร่นะครับไม่ได้ใช้นะครับ สำหรับ เสียงหรือว่าในส่วนของเพลงนะครับก็ไม่เยอะนะครับแต่ว่ารูปภาพนั้นมีเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น มาดูภาพที่มันคล้ายกัน เราสามารถลบได้ก็ลบนะครับ รูปภาพไทม์ไลน์มีเยอะเกินไปนะครับเราก็อาจจะลบได้ รูปภาพที่สำคัญหรือไม่สำคัญเราก็ลบออกนะครับและรูปภาพในส่วนรูปภาพเก่า ที่ไม่ใช้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นสามารถที่จะคลิกปรับได้นะครับตรงนี้ก็คงให้ท่านผู้ชมนั้นได้ พิจารณาและทำการต่อยอดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ผมก็ขออนุญาตที่จะคลิกกลับ มาเพื่อ แนะนำในส่วนที่ จะแนะนำต่อไปนั่นเองนะครับในส่วนของแอปต่างๆก็เช่นเดียวกันนะครับผมคลิกเข้าไปที่ตรงส่วนของแอปนะครับในส่วนของแอปไหนที่ท่าน ไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถที่จะลบได้นะครับตรงนี้ก็คงจะ มีส่วนสำคัญที่จะทำให้เรา control ในส่วนของการใช้งานแบตเตอรี่นั้น ในส่วนของมือถือนั้น ประหยัดขึ้นนะครับบางครั้งในการใช้งานของแอปต่างๆนั้นใช้พร้อมกันเยอะ ก็ทำให้แบตเตอรี่หมดเร็วนะครับตรงนี้ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้น ได้ยอดที่จะใช้แอปนี้ได้อย่างถูกต้องอีกครั้งหนึ่งเรามาดูในส่วนของเคล็ดลับนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมผมคลิกเข้าไปในส่วนช่องเคล็ดลับ อ่าเรามาดูกันนะครับดูพร้อมกันเลย นะครับว่า ในการวิเคราะห์นะครับว่า จะสามารถ ที่ มีการใช้งานต่างๆนะครับว่า เพื่อเร่งประสิทธิภาพต่างๆนั้นนะครับเราควรที่จะคลิกลบ หรือว่า ในส่วนของการที่เราจะคลีน อัตโนมัตินั้นก็ต้องอัปเกรดเพราะฉะนั้นนะครับ ก็คงจะให้ท่านผู้ชมนั้นประหยัด แต่ถ้าหากว่าเป็นทางเลือกหนึ่งก็จะมีเสียค่ารายเดือนครับเพราะฉะนั้นผมจะเข้ามาตรวจสอบและคลีนนะครับตรงนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์นะครับเห็นไหม เราก็สามารถที่จะเลือกในส่วนของภาพที่จะลบออกได้นะครับตรงนี้ ก็จะเป็นการเพิ่มเนื้อที่ในการที่จะเข้าใช้งาน ให้มือถือหรือแท็บเล็ตของท่านนั้นได้ใช้งานหรือมีพื้นที่ว่าง ได้อย่างสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นนะครับตรงนี้ได้ทำการคลีนแบบด่วนตรงนี้เป็นจุดสำคัญนะครับตอนนี้ก็ถือว่า ใช้งานได้ ดีพอสมควรแล้วหมายความว่า ทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นขยะและก็รูปภาพที่ไม่จำเป็นนะครับหลังจากที่เราได้แนะนำกันนะครับวันนี้ RMC Freenet Channel หวังว่าทุกคนคงจะใช้เน็ต วี พี เอ็น ได้ ตลอดไปนะครับถ้าหากใครไม่ได้ก็เดี๋ยวก็ในคลิปหน้าก็คงจะมา พูดถึงเรื่องราวการเล่นเน็ต วี พี เอ็น กันต่อวันนี้ RMC Free Net Channel ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมและให้กำลังใจ อย่าลืมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe ให้กำลังใจกับ RMC Free Net Channel ต่อไป ใครคิดถึงไม่ว่าจะเป็นคุณนิวหนวดหรือว่าหลายท่านนะครับที่เข้ามาในจุดคอมเมนต์ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับก็เข้าไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับมาฟัง ในส่วนของ Star Maker นะครับคิดถึง RMC Free Net Channel ก็เข้าไปฟังใน Star Maker ใน ใต้คลิปของคลิปที่แล้วนะครับที่แนะนำในส่วนของ Star Maker นะครับ RMC ได้ร้องเพลงไว้เพื่อให้หายคิดถึงนะครับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ